ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่าเนาะ มื้อนี้ก็วันที่ 10 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 นะคะ มื้อนี้ก็มีความในใจสิมาบอกให้ฟังเนาะ เวลาที่เฮาทุกข์เฮายาก เฮาบ่มี เฮาลำบากเนาะ ก็สิเห็นใจคน คนรอบข้างเฮานี่ล่ะ บ่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้อง ญาติสนิทมิตรสหาย หมู่กองสองชั้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะเขาว่า เพื่อนดีมีหนึ่งถึงจะน้อย ดีกว่าร้อยเพื่อนคิดริษยาเนาะ อันนี้จริงเด้พี่น้อง ถึงเขาแบบว่า ตอนเฮาแบบว่าเฮามี เฮาหยัง เฮาแบบกินหยังนำกัน แต่พอเวลาเฮาบ่มี เฮาทุกข์ เฮาหยัง เขาเบิดอยู่เทิงฟ้าก็ปล่อยเขาไปพี่น้อง เฮาก็คบกับคนที่เขายังอยู่เคียงข้างเฮาอยู่นะคะ บ่รังเกียจบ่หยังเฮาจั่งซี้เนาะ นี่แหละ เวลาเฮาเป็นจั่งซี้มานี่นะคะ เฮาจะได้เห็นใจคน ได้เห็นสันดานเนาะ คันเว้าบ่ม่วนเนาะ หรือว่าถ้าเว้าม่วนๆ ก็เห็นนิสัย เห็นใจคอคนนะคะ นี่ล่ะ มันก็เป็นจั่งซี้เนาะ สำหรับไผหลายๆ คนนะคะ ในช่วงที่บ่มีเนาะ มันก็สิได้เห็นใจคนจั่งซี้ล่ะ หรือว่าจั่งใดพี่น้อง แสดงความคิดเห็นหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อ แต่ว่าช่วงที่เฮามีน่ะมันบ่มีปัญหาดอก มันจั่งว่า นี่ล่ะ ยามนี้มานะคะ มันเป็นจั่งซี้เนาะ ฮู้เลยนะคะ ฮู้เลย ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะ คนใดเป็นจั่งใด คนใดเป็นจั่งใด คนใดที่เขาดีกับเฮาตลอดตลอด ถึงเวลาที่เฮาสิบ่มีหรือว่าจั่งซี้จั่งซี้ ก็คบต่อพี่น้อง ถือว่าเขาดี ดีเสมอต้นเสมอปลายเนาะ นี่ล่ะ คนเฮา ลางคนนั่นเพิ่นว่าเพิ่นมีเนาะ เพิ่นก็เบิดอยู่เทิงฟ้าก็ปล่อยเพิ่นไปเนาะ โอ้ย จนเพิ่นเลิศเพิ่นเลอ จำไว้เด้อพี่น้อง มีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ อิหยังก็ตาม สูงได้ก็ต่ำได้นะคะพี่น้อง บ่ได้ว่าให้เขาเนาะ แต่ว่าเว้าความเป็นจริง มันบ่มีอิหยังที่แน่นอน นี่ล่ะ คนเฮาเนาะ หรือว่าจั่งใดพี่น้อง แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเฮาก็โชคดีนะคะ ที่มีครอบครัว มีหมู่ร่วมงาน มีหัวหน้า มีพี่มีน้อง มีอ้ายมีเอื้อย มีลูกมีหลานที่น่ารักนะคะ หมู่ก็ดีคือกัน ขนาดแบบจั่งใดก็ยังอยู่เคียงข้างตลอดนะคะ เป็นโชคดี โชคดีอย่างหนึ่ง ในความที่แบบว่า แต่ว่าก็มีบางคนนะคะ ที่แบบว่า เพิ่นว่าเพิ่นรวยจั่งซี้นะ โอ้ ก็แล้วแต่นะคะ บ่ได้แคร์นะคะ นี่ก็เป็นความในใจส่วนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ที่อยากมาเว้านำกันให้ฟัง หรือว่าจั่งใดคะ นี่ล่ะ คนเฮามันเห็นธาตุแท้กันยามนี้เด้อพี่น้องเด้อ ไผสิว่าจั่งใดก็ซ่าง นี่มื้อนี้เป็นมื้อจ่มเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ฟัง ทนฟังให้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปหน้า มื้อนี้เซาจ่มละ ค่ะ สวัสดีค่ะ